ขึ้นแรกเห็นเจ็ดนี่แล้ว มันลอยมาเทเลยเทเลย
โอ้
ฝันเห็นเลขลอยมาเลย
เออเออ
ลอยมาจากไหนก่อน
ลอยมาเอ้าคือประมาณสองตัวสามตัวก็รอดแต่เด้อ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีคร
โอ้
ครับ ครับสวัสดีครับ
ับ
ได้มาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะ
เป็นไหนงวดนี่งวดที่มา
แห้งกันทุกคน
วัดจิ
งวด
บ่
มาเนี่ย
ก่อน อันให้ถามก่อนนี่ได้ไปหาหลวงพี่
บ่บ่
บุญชมบ่
บ่
บ่ได้ไปหาเพิ่นเตะ
บ่ได้ไป
เอ้าคือบ่ไป
จากนี้จากนี้ สามงวดแล้วเนาะเจ้าของก็ยังบ่ได้เนาะจักเจียเนาะ
เออ สากสุยสากสุย
เออ
โอ้ยเป็นจังไดคือสากคือสวยแท้น้อยเนาะ
ก็เลยอั่นบ่ชวนกันไปดอกนี่ก็ได้
เอ้ พ่อใหญ่ซาโลลี่นะครับ
แล้วเพิ่นต้องบ่ได้ชวนกันไปแล้ว
เนี่ยโอ้ยอันนี้คือหยังนี่มันคือสักลงมาดีเถอะ
ผม
เออเทียบ
เอาออกก่อน
โอ้ยที่ไปหาเพิ่นบ่นี่
ฮะ
ไปหาอันหลวงพี่บุญชมบ่
บ่แล้ว
เพิ่นที่เฮ็ดพิธีกรรมพิธีการนั่นอีกบ่
เอาเพิ่นจังได๋บ่ได้บ่ได้ไปแล้ว
บ่ทันได้ไปหาเพิ่นเต
บ่
หลวงพี่บุญชมเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเคยให้แม่นตั้งสี่หางวด
ก็ได้แล้ว
บัด
ไปเทียบ
นั่นนะเดี๋ยวพากันไปอยู่นั่น
ไปแล้วสองงวด สุยปัด
สามงวดไปแล้ว จัดเลยไหม
สุยเนาะ สากแต้มหนึงเนาะที่แรกเนาะ
เออแต่ละแต้มละแต้มอยู่นี่
ไปไปงวดแรกเราให้ห้าสองออกสี่สอง
แม่นออกที่สอง
ว่าหันก็สามหนึ่งเราก็ให้หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สองงวดเหรอ
เออ
งวดที่สามนี่เป็นยังไงงวดที่มานี่เป็นยังไง
จากเลยเด้อว่าจะได้ไปหากันอยู่นี่
ฮะพ่อใหญ่ พ่อสโลลี่นะครับ มื้อนี้เป็นยังไงมื้อนี้มาเล่นน้ำปลาน้ำดงน้ำเหลี่ยมพะเยตองผีปลาซ่านี่บ่เข้าฟันเข้าต้องแน่บ่
เขาคล้ายๆแล้วกับฤาษีตองนั่นล่ะ
หึ
คล้ายๆกันเนี่ยว่าได้เจ็ดใช่ไหมได้เจ็ดหก
คล้ายๆจังไดเป็นจังไดตัวเลขแนวทาง ฝันแน่บ่
แนวทางดูสิฝันนั่นล่ะ
ฝัน
ฝัน
ฝันว่าจังใดพ่อ
ฝันจังได
ว่าว่าเดี๋ยวเอาสองไปใส่น้ำนี่ล่ะเดี๋ยวนี้เจ็ดสองไม่ยังไงนี่ล่ะสองตัวก็ได้
อ้าว
ฝันเป็นจังใดพ่อ
ว่าเจ็ดสองกับเจ็ดหกนี่ล่ะน้ำกันอยู่เนี่ย ใกล้กันอยู่ว่ากับเพิ่นเนี่ย
อืม
เลขมาขึ้นแรกเห็นเจ็ดนี่แล้ว มันลอยมาเทเลยเทเลย
ฝันเห็นเลขลอยมา
โอ้
เออเออ
เลย
ลอยมาจากไหนก่อน
ลอยมาเอ้าคือประมาณสองตัวสามตัวก็รอดแต่เเลขเจ็ดเออเออ
เกียรติลอยมาเทะเลเทะเลเลย
มันนั่นเห็นสองหนึ่ง
เนี่ยก็สิเนี่ย
เลขสอง
ลอยมาตัวเดียวบ่พ่อ
นอนอยู่เปรเลขสองร้อย
แม่น
คือบ่เอาครูมานำติ
องลงลงก็เลขหนึ่งเทียมกันมาไป
เออ
ก็มาตัวเดียวนึงสิเอาหยังใส่ยังสิบ่พ่อ
ก็นี่ล่ะ ว่าสองนี่ล่ะ เอาสองใส่จังวะ
โอ้พ่อพ่อเลยสิเอามักขึ้นมักสอง
เออขึ้นมาสอง
ตัวสองหนึ่งซะเลยกันเอาเห็นสองหนึ่งร้อย
เอา
อืม
ทั้งที่ก็เห็นสองหนึ่งร้อยบาทที่เนี่ย
นอนอยู่เปร
อันสองหนึ่งก็ติ
แต่ว่ามัน
มันติ มัน
งวดที่แล้วนี่ล่ะเขานอนอยู่เปรเขาเห็น
โอ้
เลขสองร้อยคงลงคงลงคงลงก็เลขหนึ่ง
อันนี้งวดก่อน
อืม
เทียมกันไปเลย
ว่ามันมาออกวันนี้ติงวดวันหนึงบ่ออก
เฮ้ยที่ออกงวดนี่ ลังเทียมันก็ออกงวดสองนี่ได้ล่ะ
มันยังรู้ว่าฝันเห็นว่าตัวเลขเลขเจ็ดนี่ลอยมาเทะเลอเทะเลอเลย
เออ
ลอยมาตัวเดียวแล้วบ่
ตัวเดียวไหม
โอ้ลอยมาตัวเดียวเห็ดตัวใดละทีเนี่ยตัวใดเนาะตัวอย่างตัวยืนเนาะตัวสิมานำกันนี่เนาะ
สิมานำกันเนี่ยเพราะว่าอยู่นี่
คิดว่าตัวใดสิมาคู่กันเนาะนี่รู้
มักสองจังวะเอาเอาสองใส่
มักสอง
อืม
เอาสองใส่
สองใส่
เอา
เจ็ดสอง
มักแล้ว
มักเจ็ดสองก็เจ็ดหกนำกันนี่ล่ะ
เจ็ดสองเจ็ดหกนี่ละติ
เออ
ว่าแต่ว่าเจ็ดนี่วิ่งลูดไว้รอดเพราะว่ามันมาตัวเดียวเทะเลอะเทะเลอะติ
แมน มาตัวเดียวเธอเลยไหม
โอ้
ตัวใหญ่เติบเลยเนาะเข้ามาเตเลยเนาะ
เออ
ฮะโอ้ตัวเด็กเจ็ดร้อยเตเลยเตเลยมา
เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเป็นลบหัวหลักไปเลย
ฝันตะหลายขึ้นไปนี่พ่อ
ได้สามขึ้นแล้ว
ฝันได้สามขึ้นแล้วเพิ่นก็
แมน
เอาสามมาใส่
ยังบ่เอาครูมาใส่ให้อยู่เนาะ
อืมเอาใส่เออเอาสามใส่เจ็ดสาม
อืม
ครับ
ว่าสามมันจะมาดูอีก
อันนี้รู้แล้วว่าเอาสองกับหก
สองหกก็ใส่
หืม
เจ็ดมาแล้วหลักร้อยอีกแล้ว
ฮะ
เจ็ดมันจะเป็นหลักร้อยใช่หรอวะมัน
โอ้เจ็ดที่เป็นหลักร้อย
อย่ามันเป็นหลักร้อยแหละไม่จังไดเนาะ
เจ็ดสองเจ็ดหก
อืมเจ็ดสองเจ็ดหกไป
ไว้ถ้ามาจับสามตัวเนี่ยได้เป๊ะเลยดินี่
แม่นแล้ว
อืม
เจ็ดสองหกบ่
น่าถูกต้องนั่นแหล้ว
มางวดแล้วเดี๋ยวนะ
อืมเป็นที่ใด
เนาะ มันหายไปตัวหนึ่งที่
เออ
ก็ก็เอาหนึ่งหนึ่งหา
เออ
แล้วว่าล่ะ
เป็นเบิ่งในขันน้ำมนต์
เออ
เห็นแต่
หนึ่งหา
หก
หนึ่ง
ศูนย์
แล้วก็
เออ
อันนี้มันหาขึ้นหานี่หารู้ว่าล่ะโอ้มันจะมามาตรงแค่เดียวตรงที่ได้น้ำหลายบาทขึ้นเนี่ยนี่ก็ได้
เออ ขึ้นยังคักอยู่เด้
เออ
เสียดายเนาะ
มันเปลี่ยนไปซะ
มีแต่สาก
จากสามตัวมีเออสองเกี่ยวเลยนี่แต่ละแต้มละแต้มอยู่เพราะปานนั้น
สุยแต้มเดียวเนี่ยเนาะ
แต่งวดนี้นี่พ่อกับฝันแต่สามคืนก่อนแล้ว
แม่น
เป็นร้อยมาเลยบ่จ้าพ่อ
แม่นแม่น
ร้อยมาหยุดหยุดหนาบ่หรือเวิ้งเวิ้งเวิ้งไก่ผ่านหนาไป
มันก็ผ่านหนาวซื่อๆเออมันผ่านหนาวไหมเห็นเลขเจ็ดไหมโอ้คือบ่หอบกันมาจากสามตัวเนี้ยกันเนาะ
ร้อยสิเตะ
<laughs> นวลกับข้างกันเนาะ
กันหอบมาพ่อได้
เออ
ถือดอกว่าคักเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้พ่อก็เลยว่า มันเห็นแค่เลขเจ็ดลอยมา แต่ว่าคำผู้ใดสิวิ่งสิรูดเนี่ยเอาเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเอาเจ็ดยืนไว้เลย
แม่น เจ็ด
บัดนี้แต่ว่าใจพ่อนี่พ่อมักเลขตัวใดก่อนที่เสียมาจับคู่
นี่หกกับสองนี่ล่ะ
พ่อมักส่วนตัวพ่อเนาะ
เออ เอามาใส่แม่น
ก็จะเป็นเจ็ดสองเจ็ดหก
แม่น
แต่ก็คิดว่าขันตามในฝันพ่อว่าเจ็ดร้อยมาเทะเลเทะเลมานี่ผู้ใดมีทุนแน่ก็รูดตั้งแต่เจ็ดศูนย์หอเจ็ดเก้าก็ได้
โอ้โห
คันผู้ใดมีงบเพิ่นมีงบผู้เพิ่นมีงบเพราะว่ามันมาตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับครับ แม่น
เพราะว่ากันหอบมาสามตัวพอได้ทื่นเอาคักๆเนาะ
โอ้ยเปลี่ยนเดียวกับเป็นเงินแล้ว
ถ้าแม่นสามตัวเลยเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วเนาะ
โอ้
นี่เอาอยู่ไหนนี่
เออ
เลขมันเลขสามตัวขนาดนี้นี่แม่นบ่
รับได้บ่
เราว่าเราว่าเจ็ดเนี่ยเป็นเจ็ดหลักร้อยอยู่แล้ว
เจ็ดสองหก
แม่น
ได้บ่พ่อ
ได้กัน
เอานี่บ่แน่ดิเพิ่น
เจ็ดหกสองนะ
เจ็ดหกสองเนาะเอานี่
อืม
มาอีหลีสละ
ไม้อยู่
มาอีหลีก็ถือตัวนะพ่อ
ไม้อะไรกันถือแล้วกันถือรถ
หอบมาแล้วทีนี้หอบมาสามตัวแล้ว
เออ
เด้เพิ่นหอบเพิ่นหอบโตใส่มาให้แล้ว
อีกหามือเขาจะว่าฝันว่าต้อง
หืม
ยังว่า
อีกหามือที่ฝันอยู่เด่นนี่
บ่
เนาะจ้ะอันนี้
สิพากันเอาอยู่เด่นนี่
เสียวอีกอยืนบ่
เออ หามืออีกหามือคือว่ามันที่เจ็ดมือแปดมือพวกนั้นเรียกจอกมัน
เอาโซ
มือลังเทีย
อีกตั้งหลาย
หอดวันที่
มือใกล้
มื้อ
หนึ่งเนาะ
เลขออกลังเทียก็มือเลขออก
เออเรารอมือพุ่นละน้ำ
จังค่อยมาจอบอีกเนาะพ่อเนาะเพื่อเพิ่นมาบอกเนาะอ่ะให้อีพ่อ
เออแมน แมน
นั่งอยู่หัน
ถือให้นะ
กับหลวงพ่อแก่น่ะนั่งอยู่ห้องใหม่นั่งรับ
อ้าว อ้าวโซโซ
ฝันว่า
เอา
กับ
ได้เลขได้
พี่น้องแคบแคบ
บ่แน่เด้
อีหลี
เด้อสำหรับแนวทางของพอสโลลีนะครับ
นั่งยังไงยังว่านั่งหลับฝัน
แต่ว่าก็
ได้เลขก็เลขออกเลย
มาตามต่อให้อีกเนาะเพราะว่าเพื่อเพิ่นเอามา
หลวงพ่อแก่ได้เลขแล้วว่า
ครับครับครับ
ให้อีก แต่ว่าความมั่นใจของพ่อก็คือเจ็ด
นั่งรับ
เจ็ด
อยู่นี่เงียบนิ่งกันหรอกหลวงพ่อนั่งนิ่งๆแบบนี้
ค่าเพิ่นค่ามือแรงเพิ่นเอามาให้อีกตัวหนึ่ง
แมนแมนแมน
มันก็สิได้คู่กันต่อติพ่อ
ฝันทันเด้ทันดอกได้เลขทันเด้ทัน
แมน
อ่ะอันนี้เป็นแนวทางของพ่อสโลลี่นะคะเลขเจ็ดร้อยมาเทเลอเทเลอมาเลยพ่อเราว่ากันหอบมาน้ำกันสามตัวแล้วสิทื่นเอาคักๆแต่อันนี้เป็นตัวมากเล่าแล้วแล้วมาจับใส่สองกับหกเนี่ยเนาะค่ะ
ครับ
เอากับตามต่อความฝันพอสโลดีเพราะว่าอะไรอีกหลายมือเยอะอันนี้เอาเบื้องต้นไปก่อนเพื่อใครอยากหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับครับแม่น
อ่ะ ขอบคุณพ่อสโลลีหลาย ๆ จ้า
ครับ ขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ๆ ครับ ครับ สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ
สามนี่แหละเนาะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม